안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตกับ TWICE และ Victoria's Secret Fashion Show กันดีกว่าเพราะว่าล่าสุดเลยก็มีการประกาศออกมาแล้วว่า TWICE นะครับจะเป็นหนึ่งในศิลปินที่จะเข้าร่วมงาน Victoria's Secret Fashion Show ได้ทำโชว์กับนางฟ้าวิกตอเรียบนเวทีบนรันเวย์นี้กันถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีเลยสำหรับ TWICE และก็ ONCE ทุกคนนะครับ และก็เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของ TWICE ในฝั่งอินเตอร์ ที่คนเนี่ยจับตามองกันมากๆเลย ปีต่อมาของ TWICE แล้วก็ของ Victoria's Secret ด้วยนะครับ ในนี้เนี่ยแฟนคลับเขาก็แบบตื่นเต้นกันสุดๆว่า เฮ้ย TWICE นั้นจะขึ้นโชว์ด้วยเพลงอะไร และรูปแบบของโชว์จะออกมาเป็นยังไงนะ TWICE เขาจะมีการแต่งตัวยังไง เพื่อให้เข้ากับ Victoria's Secret เพราะว่าเวทีนี้เนี่ยเขาแซบกันมาก แล้วก็มีความเลิศๆกันทั้งนั้นเลย TWICE จะมาแนวไหนน่าลุ้นสุดๆนะครับ เพราะว่าหลายๆ คนเนี่ยเขาก็ตั้งตารอ TWICE ในงานนี้ และมีประกาศออกมาปุ๊บเนี่ยยิ่งดีใจมากกว่าเดิมจากข่าวลือก่อนหน้ากลายเป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการ และก็มีศิลปินตัวแม่ตัวมัมนะครับอีก 3 คนเลยที่เข้าร่วมเป็นการโชว์ในครั้งนี้ Victoria's Secret Fashion Show ก็มี Karol G นะครับมี Madison Beer แล้วก็มี Missy Elliott นั่นเอง คือแบบเลิศมากๆเลิศสุดๆ และ TWICE นั้นก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่จะมาร่วมงาน และมากันทั้งวงเลยด้วยไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่ TWICE ขนไปหมดเลย 9 คนนะครับ มีการถ่ายทอดสดผ่านทาง Prime Video แล้วก็ Amazon Live นะครับ แล้วก็มี YouTube TikTok Instagram วันทุกคนอย่าลืมรอติดตาม TWICE ใน Victoria's Secret Fashion Show กันได้เลย 15 ตุลาคมนี้นะครับ อยากเห็น TWICE ในเวอร์ชั่นใหม่ อยากเห็น TWICE ใน Victoria's Secret Fashion Show ไหม คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ ส่วนใครเนี่ยที่อยากรู้ว่า TWICE จะเอาเพลงอะไรไป คอนเซปต์จะเป็นแบบไหน เม้นกันมาหน่อย เดาๆกันมาหน่อยซิว่า TWICE เขาจะมีการแต่งตัวยังไงกันบ้างใส่ปีกนางฟ้าทุกคนเลยไหม บนเวทีโชว์ของ TWICE อยากให้มาในรูปแบบไหนก็ลองเมนต์กันมาเมาส์ๆกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด Subscribe กันด้วย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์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 กันนะครับ 안녕.